ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้ช่างตั้มติดตั้งที่อำเภอแกลง1คันนะครับติดตั้งเสร็จแล้วอันนี้คันที่2ที่อำเภอทางเกวียนนะครับติดเป็นพ่วงข้างสีฮะ อำเภอแกลงตำบลทางเกวียนใช่ไหมอ๋อครับครับอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนนะครับ คันนี้ลูกค้าสั่งเป็นพ่วงข้างดำแดงติดกับยามาฮ่าฟินสีแดงแดงดำนะครับแดงดำนะครับก็จะเป็นพ่วงข้างราคา 16,000 นะครับเลือกได้ทุกสีทุกลายไม่รวมรถไม่รวมส่งเนาะแต่เขตพื้นที่ระยองส่งพร้อมติดตั้งฟรีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ จะมีผีเสื้อตะกร้ากระเป๋าด้านหลังตะกร้าเก็บของใต้หลังคานะครับคันนี้จะเป็นสีแดงนะครับแม็กใหม่โช้คใหม่ยางใหม่นะครับเป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับ ก็จะประมาณนี้ตอนนี้กำลังเก็บสีอยู่นะครับเก็บสีในชุดติดตั้งนะครับเราจะเก็บ ทุกมุมนะครับ เก็บสีชุดติดตั้งด้วยแล้วก็เก็บสี รายละเอียดตามเสาเล็กน้อยนะครับตอนนี้กำลังเก็บสีอยู่เนาะ ตอนนี้ฝนมาเลยไหมตอนนี้ฝนครึ้มๆมาเลยนะครับ ครึ้มมาเลยเนาะ
มาพอดีพร้อม
ลูกค้าบอกว่าฝนมาพอดีเลยนะครับมาฉลองกับตัวพ่วงข้างมีหลังคาเลยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีกระจกมองหลังให้เนาะก็จะ มีกระจกมองหลังให้มีตะกร้าเก็บของใต้หลังคา ตัวนี้ผู้ใหญ่นั่งได้ 3-4 คนสบายๆเลยนะครับ ถ้าเด็กไปรับส่งนักเรียนตอนเช้าเย็นนะครับก็จะนั่งได้ 3-4-5 คนแหละนั่งล่างก็ได้นะครับก็ 5-6 คนสบายๆเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับก็ไปที่พ่วงข้างช่างตั้มนะครับพ่วงข้างช่างตั้มที่ Facebook พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ TikTok ก็เหมือนกันนะครับ YouTube ก็เหมือนกันนะครับก็พิมพ์ ภาษาไทยเข้าไปว่าพ่วงข้างช่างตั้มเจอแน่นอนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ พ่วงข้างช่างตั้มจะมีผีเสื้อ3ตัวถ้าไม่มีผีเสื้อไม่ใช่ของช่างตั้มนะครับเป็นของก๊อปของปลอมนะครับประมาณนี้โอเค ก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ